สวัสดีครับ มาเจอกันใน fantasy 800 อีกแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นช่วงของแฟนนิวส์กันบ้างนะครับ โดยเฉพาะสโมสรลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลกำลังจะกลับมาลงสนามในศึกคาราบาวคัพนะครับประเดิมกันในวันพฤหัสนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีศึกพรีเมียร์ลีกนะครับตามมาด้วยเดือนมกราคมยังมีศึก FA คัพเดือนกุมภาพันธ์ยังมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพบกับเรอัลมาดริดอีก จะเห็นได้ว่าโปรแกรมหลังจากนี้ไปนะครับค่อนข้างจะชุกเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญนะครับนอกจากการกลับมาด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลแล้วการจัดการของเยอร์เก้น คล็อปป์หลังจากนี้ไปเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะอะไรมันถึงน่าสนใจครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเองนะครับยังไม่เจอกับความราบรื่นในเรื่องของปัญหาตัวผู้เล่นเลยแม้แต่น้อยนะครับและที่สำคัญคือไฮไลท์ที่แฟนหงส์ทุกคนกำลังจับตามองกันนั่นก็คือการเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคมยังมีงานอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เยอร์เก้น คล็อปป์จะต้องกอบกู้ลิเวอร์พูลกลับมาสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นอยู่ให้ได้เพราะฉะนั้นนะครับนอกเหนือจากการเสริมทัพผู้เล่นแล้วนะครับลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องเร่งฟอร์มการเล่นของตัวเองหลังจากที่ได้ขุนพลนะครับที่ไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกกลับมาสู่ทีมเราจะเห็นได้ว่าความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องนั่นก็คือเรื่องของแท็กติกการเล่นนะครับลิเวอร์พูลเองคงจำเป็นที่จะต้องลืมไปก่อนว่าจะมีใครนะครับเข้ามาเสริมทัพลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคมแต่จะทำอย่างไรให้ผู้เล่นที่เหลืออยู่ทั้งหมดกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีตรงนี้ต่างหากนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์เองจะมองข้ามมันไปไม่ได้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนั่นก็คือเรื่องของเกม pressing ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับคงจะต้องจับตาดูเลยว่าระบบ gegenpressing ของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาจะถูกกลับมาใช้อย่างเข้มข้นขึ้นหรือไม่หรือจะเป็นการนะครับกลับมาใช้ในแต่ละนัดในบางช่วงของเวลาของเกมเพื่อที่จะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาสู่ความดุดันอีกครั้งหนึ่งนี่คือปัญหาของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลเองแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทีมนะครับมีความเอื่อยลงมีความช้าลงนะครับแล้วก็ทำให้คู่แข่งนะครับที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีสามารถที่จะจัดการกับลิเวอร์พูลได้บ่อยครั้งโดยเฉพาะการแก้ปัญหาในเกมรับที่โดนคู่แข่งนะครับสามารถเจาะเข้าไปทำประตูได้ยังดีที่ทางด้านอาริซงเบเกอร์นะครับสามารถที่จะ มีฟอร์มการเล่นที่สุดยอดและยังช่วยป้องกันประตูให้กับทีมได้ในหลายๆเกมที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปนะครับเป็นสิ่งที่สนุกสนานนะครับแล้วในเรื่องของการตามติดนะครับขุนพลคนใหม่ที่จะเข้ามาสู่สโมสรลิเวอร์พูลก็ค่อยเป็นสิ่งที่จะตามมากันหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลเองมีการบ้านก้อนใหญ่โจทย์คือทำอย่างไรนะครับจะกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าให้ได้มันก็มีแค่2 choice เท่านั้นแหละครับ choice แรกนั่นก็คือกลับไปติด top 4ให้ได้ choice ที่2คือพวกเขาต้องไปให้ถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งมันยังไม่ใช่สิ่งที่การันตีได้เพราะฉะนั้นเกมที่ทั้งหมดนะครับของฤดูกาลนี้เจอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีเพราะประสบการณ์นะครับในการที่ ลงเล่นทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เป็นสิ่งที่ควรจะบอกกับเขาได้แล้วละครับว่ามันจะต้องจัดสรรปันส่วนกันอย่างไร เพราะผลกระทบส่วนหนึ่งนะครับที่มาข้ามมาถึงฤดูกาลนี้นั่นคือเรื่องของภาพร่างกายนักเตะแล้วส่งผลถึงอาการบาดเจ็บตามมากันอย่างต่อเนื่องตรงนี้นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยังมีสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องทำก็คือการตัดสินใจนะครับว่าจะเอาอย่างไรกับนักเตะที่เหลืออยู่ในทีมบางคนจะใช้งานต่อหรือไม่ใครจะได้รับการต่อสัญญายังมีงานให้ทำอีกเพียบเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปแฟนลิเวอร์พูลนะครับคงจะต้องมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันในหลายๆเรื่องหลายๆอย่างแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับถ้าเราเอ่ยชื่อของเยอร์เก้น คล็อปป์ขึ้นไปเราคงจะอุ่นใจและคงเชื่อมั่นได้ว่าเขาน่าจะมีความสามารถแล้วก็สามารถพาทีมผ่านจุดนี้ไปได้นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญนะครับหลังจากนี้ไปในที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาลงสนามในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้นะครับและกลับมาพบกันใหม่ว่ามีอะไรน่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลกันบ้างอีกนะครับก็อย่าลืมติดตาม fantasy 800 ได้ในทุกๆช่องทางนะครับทุกแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ YouTube TikTok มีให้รับชมกันทุกที่นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ